ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมภูเขามีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า พนเขาเติบโตมากับกลิ่นหอมของข้าวใหม่ ต้มยำร้อนๆ และเสียงหัวเราะในครัวของแม่พนรักการทำอาหาร ตั้งแต่เด็กแม้บ้าน จะไม่มีอะไรมาก แต่เขาก็ชอบลองผสมวัตถุดิบแปลกๆ เพื่อหาสูตรลับใหม่ๆ ทุกเช้าพนจะตื่นแต่ไก่โห่ไปเก็บผักสดจากสวนมาตำพริกแกงเองด้วยครกที่แม่ให้ไว้ความฝันของพนคือการเป็นนักปรุงอาหารที่อร่อยที่สุด ในแผ่นดินให้ผู้คนได้ลิ้มรสแล้วมีรอยยิ้ม วันหนึ่งเขาได้ยินข่าวเรื่องการจัดงานประกวดอาหารระดับประเทศที่เมืองหลวงพนไม่ลังเลเลยเขาใส่ครกลงกระเป๋าหอบความฝันเดินทางไกลเพื่อพิสูจน์ฝีมือ และที่นั่นเองเรื่องราวของพนก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากเก็บผักเสร็จพนก็จัดแจงใส่ของลงกระเป๋าเขาใส่ครกใบโปรดที่แม่มอบไว้ตอนอายุ 15 เสื้อผ้าชุดดีหนึ่งชุด และตำราสูตรลับที่เขาเขียนไว้เองด้วยลายมือ เมืองทุ่งเขียวข้าจะไปให้ถึง พนพูดกับตัวเองพลางมองขอบฟ้า ทุ่งเขียวเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารและสมุนไพรหายากมีเชฟเก่งๆ มากมาย จากทั่วทุกสารทิศมาแข่งขันกันที่นี่งานประกวดจัดปีละครั้งผู้ชนะจะได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งหม้อไฟแห่งปี และจะได้ทำงานกับโรงครัวหลวงของเจ้าเมือง ระหว่างทางพลได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งขายใบมะกรูดข้างทางชื่อว่าบัวเธอกำลังหุงข้าวกับต้มแกงกลิ่นหอมฉุยพนอดถามสูตรไม่ได้และทั้งสองก็เริ่มคุยกันถูกคอ เจอกันที่ทุ่งเขียวนะพี่พลข้าก็จะไปแข่งเหมือนกัน บัวยิ้มพลางส่งพริกแห้งห่อเล็กๆให้พลเผื่อพี่ต้องใช้ พลรับไว้ด้วยหัวใจอบอุ่น พร้อมแรงใจใหม่แล้ว ทั้งสองก็แยกทางมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองแห่งความฝัน หลังจากล่ำลาแม่และรับพรให้เดินทางปลอดภัยพลก็เริ่มต้นการเดินเท้าจากหมู่บ้านเล็กๆ ลัดเลาะไปตามทางดินแดงผ่านทุ่งนาลำธารและไหล่เขาความฝันที่พาให้เขาก้าวต่อทุกวัน ก็คือการได้เป็นนักปรุงที่อร่อยที่สุดในแผ่นดิน และพิสูจน์ตัวเองในการแข่งขันที่เมืองทุ่งเขียว วันที่3ของการเดินทางเขาเดินเข้าสู่ผืนป่าที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน มันดูชุ่มชื้นสดใสกลิ่นอายของไม้หอมลอยอยู่ในอากาศทุกย่างก้าวเหมือนเดินอยู่ในหม้อแกงยักษ์ที่เดือดอยู่เบาๆ เขาพบรากไม้กลิ่นแรงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนใบกลมเล็กๆสีม่วงคล้ายโหระพาแต่หอมคล้ายตะไคร้เขาลองหยิบมาเก็บ ในกระเป๋าแล้วจดไว้ในสมุดว่าใบม่วงกลิ่นตะไคร้ลองต้มกับไก่ดู เสียงนกแปลกๆดังมาจากบนต้นไม้ก่อนจะมีลูกจันหอมลูกหนึ่งตกลงมาใกล้เท้าเขาพลย่อตัวเก็บมันขึ้นมาอย่างเบิกบานเขารู้ดีว่าลูกจันเป็นของหายากใช้ในแกงเข้มๆได้กลิ่นหอมยาวนาน เขาเดินต่อเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆก่อนจะพบกับต้นพริกดงสูงเท่าคนใบใหญ่ ผลพริกสีดำสนิทเงางามเต็มต้นเขาตื่นตาตื่นใจมากเพราะพริกแบบนี้มีแค่ในตำนานพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าพริกดำดงเผ็ดจนลิ้นชาราวกับโดนคาถาแต่ถ้าใช้ถูกวิธีจะทำให้รสอาหารลึกถึงใจ ทันใดนั้นเองพลก็ได้ยินเสียงขู่เบาๆแว่วมาเขาหันไปพบกับสัตว์ประหลาดหน้าตาเหมือนแมวแต่ตัวใหญ่เท่าหมามีลายพาดเป็นเส้นพริกเต็มตัว เจ้ายามแห่งป่าเครื่องเทศพลจำได้จากนิทานที่แม่เคยเล่า ยามแห่งป่าไม่ให้คนเก็บของในป่าไปง่ายๆมันกระโดดลงจากต้นไม้พุ่งเข้าหาเขาด้วยความเร็วพลรีบควักห่อพริกแห้งของบัวออกมาป่นใส่มือแล้วโยนเป็นผงกลิ่นแรงเข้าใส่ ยามแห่งป่าชะงักพลไม่รอช้าก้มหัวให้ตามธรรมเนียม ข้าไม่ได้มาขโมยแต่ข้ามาเรียนรู้ข้าขอเก็บไว้เพียงนิดเดียวเพื่อสานฝันเป็นเชฟข้าสัญญาจะบอกต่อว่าเครื่องเทศเหล่านี้มีชีวิตมีวิญญาณ สัตว์ประหลาดจ้องตาเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆถอยหายเข้าไปในเงาไม้ พลหายใจเฮือกใหญ่แล้วเดินออกจากป่านั้นพร้อมสมุดที่เต็มไปด้วยบันทึกและกระเป๋าที่มีเครื่องเทศล้ำค่า ปลายฟ้ายังอีกไกลแต่พลรู้แล้วว่าการจะเป็นเชฟที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ทำให้อร่อยแต่ต้องรู้จักเคารพทุกสิ่งที่ทำให้อาหารอร่อย หลังจากผ่านป่าเครื่องเทศมาได้พลก็เดินทางมาเป็นวันที่3แล้วเขาเริ่มเหนื่อยอาหาร ที่เตรียมมาก็ร่อยหรอลงทุกทีเขาจึงตัดสินใจหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่าที่มีลำแสงตกกระทบลงมาเหมือนม่านทอง ขณะกำลังจะนั่งลงพลก็ได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมดังมาจากพุ่มไม้ด้านข้างเขาแหวกทางออกไปและเบิกตากว้าง ตรงหน้าคือบ่อน้ำใสแจ๋วน้ำเป็นสีฟ้าอ่อนจนมองเห็นพื้นดินและในน้ำนั้นมีปลาแปลกประหลาดหลากสีว่ายไปมา ปลาหนึ่งมีเกล็ดสีทองเหมือนดอกคำฝอยปลาหนึ่งมีลายดำเหมือนข้าวหมากอีกตัวมีหางพลิ้วเหมือนพัดลมใบตาล พลรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ปลาธรรมดามันคือปลาจากตำนานที่ปู่เคยเล่าไว้ว่าใครได้ลิ้มรสปลาจากบ่อแห่งแสงจะเข้าใจรสชาติแท้จริงของธรรมชาติ พลวางกระเป๋าลงอย่างเบามือเขานั่งเงียบไม่รีบจับปลาเพราะรู้ว่าถ้าใจไม่สงบปลาก็ไม่มา เขาเอาใบไม้มาเย็บเป็นรูปจานเอาก้อนหินมาเรียงเป็นเตาแล้วจุดไฟเบาๆพร้อมหยิบเครื่องเทศจากป่าเมื่อวานมาวางเตรียมไว้เขาไม่ได้คิดจะจับปลามากมายเพียงตัวเดียวก็พอ เพื่อทดลองรส ไม่นานปลาเกล็ดทองก็ค่อยๆว่ายมาใกล้เหมือนรู้ว่าพลไม่ได้มาทำร้ายมันว่ายวนอยู่รอบบ่อก่อนจะหยุดนิ่งตรงหน้าเขา พลพนมมือกล่าวเบาๆเจ้าปลาผู้มีชีวิตข้าขอเพียงหนึ่งรสเพื่อเรียนรู้และสานฝันของข้าหากเจ้ายินดีจงเข้ามาในถาดใบไม้ของข้า แล้วปลากระโดดขึ้นมาจริงๆลงบนจานใบไม้ของพลเบาๆราวกับยินยอม พลทำเมนูง่ายๆปลาย่างเตาถ่านกับพริกป่าป่นกลิ่นหอมลอยฟุ้งรสชาติของปลานั้นอ่อนนุ่มแต่ลึกซึ้งอย่างประหลาดจนพลเกือบน้ำตาไหล นี่แหละความอร่อยที่แท้จริงไม่ใช่แค่ลิ้นสัมผัสแต่คือหัวใจที่เชื่อมกับธรรมชาติพลพึมพำเขาเก็บเกล็ดปลาที่หลุดออกมาห่อไว้อย่างดีแล้วพลก็หลับไปใต้แสงดาว คืนนั้นเขาฝันเห็นชายชราในชุดขาวยิ้มให้และพูดว่า เจ้ามาถูกทางแล้วพลเอ๋ยปลาจากบ่อไม่ให้ใครง่ายๆเจ้าได้เพราะเจ้าเคารพไม่ใช่เพราะเจ้าเก่ง รุ่งเช้าพลตื่นขึ้นพร้อมแรงใจเต็มเปี่ยมเขาเก็บของลุกขึ้นเดินต่อและรู้ว่า เขาไม่ได้เดินทางเพื่อไปแข่งอย่างเดียวแต่เขากำลังเดินทางเพื่อเข้าใจรสชาติของชีวิต ก่อนเริ่มปรุงทุกครั้งพลจะพนมมือแล้วกล่าวเบาๆว่า ขอบคุณ สำหรับอาหารในมื้อนี้พลจะทำทุกเมนูแค่พอทานเท่านั้น เขาไม่เคยทำเกินกินไม่เคยตักเกินอิ่มและไม่เคยทิ้งเศษใดๆอย่างไม่ใส่ใจเพราะพลเชื่อว่า อาหารคือของขวัญจากโลกทุกเมล็ดทุกหยดน้ำมันทุกใบไม้ทุกชีวิตมีคุณค่า ไม่ว่าเขาจะเจอปลาในบ่อมหัศจรรย์ หรือเครื่องเทศล้ำค่าจากป่าลึก พนจะห่อมันด้วยใจถนอมมันด้วยมือ และปรุงมันด้วยความกตัญญู เพราะเขาไม่ได้แค่อยากเป็นเชฟที่เก่ง แต่เป็นเชฟที่ใจดีต่อทุกสิ่งที่เขากิน หลังจากพนเดินทางออกจากบ่อปลาแห่งตำนานเขายังคงมุ่งหน้าสู่เมืองทุ่งเขียว ผ่านวันแล้ววันเล่าป่าเริ่มโปร่งลงกลิ่นดินแห้งแทนที่กลิ่นเครื่องเทศ เขารู้ว่าหมู่บ้านคงอยู่ไม่ไกลแล้ว ในบ่ายวันหนึ่งขณะเดินผ่านลำธารสายเล็กๆพลมองเห็นหญิงชราผมขาว นั่งยองๆตักน้ำใส่หม้อดิน ยายคนนั้นตัวผอมเล็กหน้าตาเหนื่อยและเหมือนเดินทางไกล ยังไม่ทันที่พลจะเดินเข้าไปช่วย หญิงชราก็เซล้มลงข้างบ่อน้ำร่างแน่นิ่งไม่ไหวติง ยาย พลรีบวิ่งเข้าไปพยุงพาเธอมานั่งพิงโคนไม้ เขามองไปรอบๆไม่มีใครอยู่ใกล้ไม่มีบ้านไม่มีผู้คน พลจึงเปิดถุงผ้าเล็กๆหยิบผลไม้ที่เหลือจากเมื่อเช้าบดกับน้ำแล้วค่อยๆป้อนให้หญิงชรา เวลาผ่านไปสักพัก หญิงชราลืมตาช้าๆมองพลด้วยสายตาแผ่วเบา เจ้าทำไมไม่ปล่อยข้าไว้ พลยิ้มบางๆ ถ้ายายเป็นแม่ของข้าข้าก็ไม่ปล่อยยายคือคนเหมือนกันข้าเลยทำอย่างนั้น หญิงชรามองเขาเนิ่นนานก่อนจะหัวเราะแผ่วๆ โลกภายนอกไม่นุ่มนวลดั่งคำของเจ้าเสมอไปหรอกนะเด็กหนุ่ม พลไม่ว่าอะไรเพียงช่วยตักน้ำให้ยายแล้วจุดไฟอุ่นๆ ต้มใบสมุนไพรให้เธอดื่ม ก่อนจากกันหญิงชราหยิบซองผ้าเก่าๆออกมาจากถุง ภายในมีเมล็ดแปลกประหลาดสีเขียวเข้มส่งกลิ่นคล้ายใบโหระพากับมะนาวรวมกัน นี่คือเมล็ดตาเสือสมุนไพรโบราณ ไม่ใช่ของกินเล่นแต่ถ้ารู้วิธี มันจะเปลี่ยนรสชาติของทุกสิ่งให้ลึกขึ้นอีกขั้น ข้าให้เจ้าเพราะเจ้ายังมีหัวใจอยู่กับคำว่า พอ อยู่กับคำว่า กตัญญู พลรับมันด้วยความเคารพ พนมมือก้มศีรษะแล้วกล่าวประโยคเดิม ขอบคุณสำหรับอาหารในมื้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดพลจะทำทุกเมนูแค่พอทานเท่านั้น หญิงชราหายตัวไปเงียบๆราวกับหมอกยามเช้า เหลือไว้เพียงกลิ่นหอมจางๆกับเมล็ดล้ำค่าในมือของพล เมื่อพลเก็บเมล็ดตาเสือใส่ถุงผ้าเรียบร้อยแล้ว เขากำลังจะลุกขึ้นจากโคนไม้ สายตาก็เหลือบไปเห็นวัตถุบางอย่างหล่นอยู่ใต้พุ่มไม้ข้างลำธาร มันคือห่อผ้าเล็กๆสีหม่นซีด พลหยิบขึ้นมาเปิดออกอย่างระมัดระวัง ภายในมีเข็มเงินกับช้อนเงิน เล็กๆสลักลายวิจิตร วัตถุทั้งสองดูเรียบง่ายแต่ขัดเงาจนสะท้อนแสงแดดอ่อนๆ ที่ด้ามช้อนมีอักษรจารึกไว้ด้วยภาษาดั้งเดิมเขาอ่านออกเพียงคำเดียวพิษ ขณะที่พลกำลังสงสัยอยู่นั้น สายลมแผ่วเบาพัดมาพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆจากในอากาศ เอาไว้ใช้นะเจ้าหนู เพื่อมีประโยชน์ พลเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ มองไปรอบๆไม่มีใครอยู่เลย แม้แต่รอยเท้าของหญิงชราก็ไม่มีหลงเหลือ เขานั่งนิ่งเงียบซึมซับความรู้สึกแปลกประหลาดนั้น ก่อนจะค่อยๆห่อเข็มและช้อนเงินเก็บใส่กระเป๋าผ้าใกล้ตัวอย่างทนุถนอม ขอบคุณครับยาย เขาพึมพำเบาๆคล้ายตอบรับเสียงลม ก่อนจะยืนขึ้นก้าวต่อไปยังเมืองทุ่งเขียวด้วยหัวใจที่หนักแน่นกว่าเดิม เพราะเขาไม่ได้เดินทางไปเพียงเพื่อหาเครื่องเทศ แต่กำลังเดินทางตามกลิ่นของโชคชะตาที่มีรสชาติลึกซึ้งเกินคำบรรยาย แม้พลจะยังอ่อนต่อโลกแต่ภายในหัวใจและสองมือของเขากลับเต็มไปด้วยมรดกจากสองบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตปู่ทองและปู่เจก ปู่ทองเป็นชายชรานิ่งขรึมผู้เฝ้าดูแลท้องทุ่งและควายสามตัว เขาสอนให้พลรู้จักกับวิชาคม ไม่ใช่แค่การใช้มีดให้คมแต่หมายถึงสายตาคมความคิดเฉียบการตัดสินใจที่เฉียบขาด มีดคมดีแค่ไหนถ้าใจยังไหวหวั่นมันก็สั่นไปตามมือเจ้าเข้าใจไหม พลจึงเรียนรู้ที่จะฟังเสียงรอบตัวก่อนลงมือฟังแม้แต่เสียงลมหรือเงาของคนที่ยังมาไม่ถึง